บะหมี่เกี๊ยวต้มยำก็ นี่เลยหวานหวาน แล้วก็ นี่แน่ อืม ปรุงจนแดงแจ๋เลย ละว่า บะหมี่เกี๊ยว ต้มยำ นี่เลย ก็ เนี่ย กินก่อน อืม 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 อืม